วันนี้วันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 ต่อไปเป็น ท่านแต่มงคลทีปนีข้อที่ 94 สิริย่อมอยู่กับผู้มีบุญ อีกอย่างหนึ่งแม้เพราะเหตุที่ผู้มีบุญอันมิได้ทำไว้เมื่อได้พัสดุที่ถึงพร้อมด้วยอานุภาพย่อมประสบทุกข์ ส่วนผู้มีบุญอันได้ทำไว้ได้พัสดุเช่นนั้นย่อมประสบสุข อันหนึ่งเพราะเหตุที่ผู้ที่ มีบุญอันมิได้ทำไว้ย่อมไม่อาจรับสิริที่คนเหล่าอื่นแม้ให้ไว้ได้ สิรินั้นย่อมเข้าไปหาผู้มีบุญเท่านั้นจึงควรเห็นว่าความเป็นผู้มีบุญอันได้ทำไว้ในก่อนเป็นมงคล ในข้อนั้นมีเรื่องเหล่านี้เป็นอุทาหรณ์ เรื่องบุรุษผู้มีวาสนา ข้อที่ 95 ในอดีตกาลพราหมณ์พี่น้อง4 คนในกรุงสาพาราณสี บวชเป็นฤาษีสร้างมณศาลาตามลำดับกัน อยู่ในหิมวันตประเทศ มารดาดาบทพี่น้องเหล่าดาดาบทพี่ชายใหญ่ทำกาละแล้ว มาเกิดเป็นท้าวสักกะท้าวเธอทรงทราบเหตุนั้นแล้ว ว่าเดินเสด็จเข้าไปหาดาบทหัวหน้าทรงไหว้แล้วตรัสถามว่า ถ้าผู้เจริญท่านต้องการอะไร ก็ดาบทนั้นเป็นโรคผอมเหลืองเพราะฉะนั้นจึงกล่าวว่าอาตมาต้องการไฟ ท้าวสักกะตรัสว่าท่านผู้เจริญเพียงว่าท่านต้องการไฟใส ขอท่านเพิ่งเอามือเคาะ ผาโต้เล่มนี้แล้วกล่าวว่าเจ้าจงนำฟืนมาก่อไฟ พระโต้เล่มนี้จากทำอย่างนั้น ได้ประทานพระโต้แก่ดาบทนั้นแล้วมีดก็ดีขวานก็ดีชื่อว่า วาสีภาระสุกะ ด้วยสามารถสอดเข้าไปในด้ามท้าวสักกะเสด็จเข้าไปหาดาบทรูปที่สองตรัสถามอย่างนั้นเหมือนกัน ทางช้างมีอยู่ใกล้บรรณศาลาของดาบทนั้นดาบทนั้นถูกช้างทั้งหลายรบกวน จึงกล่าวว่าทุกข์เกิดขึ้นแก่อาตมาภาพด้วยอำนาจแห่ช้างทั้งหลาย ขอจงโปรดทำช้างเหล่านั้นให้หนีไป ท้าวสักกะจึงตรัสว่าท่านผู้เจริญเมื่อท่านตีกองด้านนี้เราปัญจามิของท่านจะหนีไปเมื่อท่านตีกองด้านนี้ เสนามีองค์สี่จะกลับมีจิตเมตตาแวดล้อมห้อมล้อมรักษา ประทานกองลูกหนึ่งแก่ดาบทนั้นแล้วเสด็จเข้าไปหาแม้ดาบทรูปที่สามตรัสอย่างนั้นเหมือนกัน แม้ดาบทนั้นก็เป็นโรคผอมเหลืองเพราะฉะนั้นจึงกล่าวว่าอาตมาภาพต้องการนมส้ม ท้าวสักกะประทานหม้อนมส้มหม้อหนึ่งแก่ดาบทนั้นแล้วตรัสว่า ถ้าท่านปรารถนาพึงคว่ำหม้อนมส้มนี้ลงนมส้มจะกลายเป็นแม่น้ำใหญ่ ทำพวกน้ำใหญ่ให้หลากไปแล้วอาจยึดเอาราชสมบัติให้แก่ท่านได้แล้วเสด็จหลีกไป ตั้งแต่นั้นผาโต้ก็ก่อไฟแก่ดาบสหัวหน้า เมื่อดาบสรูปที่สองตีหน้ากองช้างทั้งหลายก็หนีไป ดาบสรูปที่สามก็ฉันนมส้ม ครั้งนั้นสุกรตัวหนึ่งเที่ยวไปในที่บ้านเก่าเห็นดวงมณีอันถึงพร้อมด้วยอานุภาพ จึงเอาปากคาบแล้วเหาะขึ้นไปสู่อากาศด้วยอานุภาพของดวงมณีนั้น พบเกาะเกาะหนึ่งในท่ามกลางสมุทรจึงลงอยู่ภายใต้ต้นมะเดื่อต้นเดิม วันหนึ่งสุกรนั้นวางดวงมณีไว้ข้างหน้าแล้วม้อยหลับไปที่โคนต้นไม้ ที่นั้นบุรุษชาวแคว้นกาสีคนหนึ่งถูกมารดาบิดาขับออกจากเรือนแต่กรรมกรกลาสีของนายเรือทั้งหลายขึ้นสู่เรือแล้วเมื่อเรืออับปางในท่ามกลางสมุทร นอนบนแผ่นกระดานลอยไปถึงเกาะนั้นแสวงหาพระลาผลโย เรือแผนสุกรนั้นกำลังนอนหลับ จึงค่อยๆเดินไปสวยได้ดวงมณีเหาะขึ้นไปสู่อากาศด้วยอานุภาพแห่งดวงมณีนั้น ร่างบนกิ่งมะเดื่อคิดว่าสุกรตัวนี้จะลอยจะเที่ยวไปสู่อากาศด้วยอานุภาพแห่งดวงมณี จึงอยู่ที่นี่เราฆ่าสุกรตัวนี้กินเนื้อแล้วจึงไปได้จะเหมาะ จึงหักไม้ทอดเดือโยนลงบนศีรษะสุกรนั้น สุกรผวาตื่นไม่เห็นดวงมณี เที่ยวโซซานไปข้าวดีข้าวโดนบุรุษนั้นหัวเราะสุกรแย่หน้าดูข้างบนเหลนบุรุษนั้นจึงเอาศีรษะชนต้นไม้นั้นตายในที่นั้นนั่นเอง บุรุษนั้นลงจากต้นไม้ก่อไฟที่เหลือสุกรนั้นกินแล้ว พอขึ้นไปสู่อากาศไปทางที่สุดหิมวันจากประเทศ เห็นอาสมบวชพักอยู่ในอาสมของฤาษีหัวหน้า2-3 วัน เห็นอานุภาพแห่งพระโต้จึงบอกอานุภาพแห่งดวงมณีของตนแล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญขอท่านจงรับดวงมณีแล้วให้ผ้าโตแก่ข้าพเจ้าเถิด ฤาษีปรารถนาจะเที่ยวไปในอากาศจึงรับดวงมณีแล้วได้ให้ผ้าโต้ นอกนี้แก่เขาเขาถือพระโต้นั้น ไปได้หน่อยเดินเคาะพระโต้แล้วกล่าวว่าเจ้าจงตัดศีรษะของฤาษีนี้แล้วนำดวงมณีมาพระโต้ได้ตามอย่างนั้นเขาซ่อนพระโต้ไว้ในที่กำบัง ก็ไปหาฤาษีรูปที่สองพักอยู่ชั่ววันเล็กน้อยแห่อานุภาพแห่งกองจึงให้ดวงมณีแล้วถือเอากอง ให้พระโต้ตัดศีรษะแม้ของดาบสรูปที่สองนั้นโดยได้ก่อนนั่นแหละก็ไปหาดาบสรูปที่สามเห็นอานุภาพแห่งหม้อดมส้มจึงให้ดวงมณีแล้วถือเอาหม้อดมส้มให้พระโต้ตัดศีรษะแม้ของดาบสรูปที่สามนั้นอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วถือเอาสี่ดาทั้งหมดห่อขึ้นไปสู่อากาศลงในที่ไม่ไกล จากกุปาราณสีส่งหนังสือไปในมือของบุรุษผู้หนึ่งถึงพระเจ้ากุปาราณสีว่า พระเจ้ากุปาราณสีจะรบเหลือให้ราชสมบัติแก่เรา พระราชาทรงสดับสารเสด็จออกด้วยหมายพระราชาฤทัยว่าจักจับโจร บุรุษนั้นตีกลองแล้วเสนามีองค์สี่แวดล้อมบุรุษนั้นแล้วเขาทราบว่าพระราชายกพลมา จึงเทหม้อดมโซ่แม่น้ำใหญ่ไหลหลากไปแล้ว มหาโจรจมลงในดงโซ่ไม่อาจจะเข้าขึ้นได้ เขาขอพระต้อพากล่าวว่าเจ้าจงดาพระเศียรของพระราชามาพระต้อนั้น ไปดาบเอาพระเศียรมาวางไว้แทบเท้าแล้วแม้คนคนหนึ่งก็ไม่อาจยกอาวุธนี้ขึ้นได้ บุรุษนั้นอันพลหมู่ใหญ่ห้อมล้อมเข้าไปสู่พระนคร ให้ทำการอภิเษกได้เป็นพระราชาพระนามว่าทัตถิวาได้แล้วแล เรื่องสุกรได้บดีวาใดทัตถิวาราชาดกทุกกนิบาต เรื่องพาผู้รักสิริ ข้อ90บอกดังได้สดับบาพาผู้รู้ลักษณะสิริคนเดิมอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถีบานเดิมเขาคิดว่า อนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี้เป็นทุกขตะแล้วกลับเป็นใหญ่อีกทำจะไหนเราจะพึงรักสิริของเศรษฐีนั้นมาได้ ได้ไปเรือของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ก็เศรษฐีมีไก่ขาวปลอดเปรียบด้วยสาขัดขาวไว้ในกรงทองสิรินาตั้งอยู่ที่หงอนของบัลพราไปในเรือของเศรษฐีนั้นอาเศรษฐีทำสกการะและสาบานได้แล้วถามว่า ท่านมาเพื่อประสงค์อะไรตรวจดูว่าสิริตั้งอยู่ที่ไหนหนอทราบว่าที่หงอนไก่ ชื่อกล่าวว่าท่านมหาเศรษฐีข้าพเจ้าบอกบนกับมานพ500 คน มานพและข้าพเจ้าอาศัยไก่ตัวเดิมซึ่งขันไม่เป็นเวลาก็ลำบากทราบว่าไก่ตัวนี้ขันเป็นเวลาข้าพเจ้ามาเพื่อต้องการไก่ตัวนี้ขอโปรดให้ไก่ตัวนี้แก่ข้าพเจ้าเถิดเศรษฐีกล่าวว่าจงจับเอาไปเถิดพราหมณ์ข้าพเจ้าให้ไก่แก่ท่านในขณะที่เศรษฐีกล่าวว่าให้เท่านั้นสิริหายไปจากหอไก่นั้นตั้งอยู่ที่บดีอาเศรษฐีวางไว้เหนือศีรษะพราหมณ์รู้เรื่องนั้นจึงขอแม้ซึ่งบดีในขณะที่เศรษฐีกล่าวว่าให้บดีเท่านั้น สิริหายไปจากบดีนั้นตั้งอยู่ที่ไม้ตระเวทอาเศรษฐีวางไว้เหนือศีรษะพราหมณ์นั้นรู้เรื่องนั้นจึงขอไม้ตระเวทนั้น ในขณะที่เศรษฐีกล่าวว่าให้เท่านั้นสิริหายไปจากไม้ตระเวทนั้นตั้งอยู่ที่ศีรษะของอัครมเหสีของเศรษฐีนามว่าปุญญลักษณะเทวี พราหมณ์รู้เรื่องนั้นคิดว่าพาดาด้านคือภรรยาเศรษฐีไม่ยอมสละเราไม่อาจแม้จะขอได้จึงบอกแก่เศรษฐีตามความเป็นจริงกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่อาจจะรักสิริของท่านได้ขอของท่านจงเป็นของท่านผู้เดียวเถิดแล้วหลีกไป ความเป็นอิสระที่พระผู้มีพระภาคตรัสหมายเอาในเทวตาสังยุตว่าสิริเป็นที่นอนแหละโภคะทั้งหลายดังนี้ชื่อว่าสิริ ในอรรถกถาเทวตาสังยุตนั้นท่านกล่าวว่าความเป็นอิสระชื่อว่าสิริบทว่าอาสยได้แก่ เป็นสถานที่อยู่แท้จริงความเป็นอิสระมีอยู่ตรงหน้าโภคะทั้งหลายย่อมมาทางบกบ้างทางน้ำบ้างทีเดียว ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสคำนั้นเพราะจะนั้นสิรินั้นย่อมสำเร็จได้ด้วยอานุภาพแห่งบุญ สิริแม้นั้นโดยความก็คือสมบัติแห่งบุญกำลังแห่งบุญนั่นเองเพราะฉะนั้นผู้มีบุญน้อยจึงไม่อาจรับเอาสิริแม้คนที่คนเหล่าอื่นให้ไว้ได้เลย เรื่องพาผู้รักสิริจบ ก็เมื่อพราหมณ์นั้นหลีกไปแล้วเศรษฐีไปยังพระเชตวันกราบทูลเรื่องนั้นทั้งหมดแก่พระศาสดาพระศาสดาตรัสว่าคฤหบดี สิริของชนเหล่าอื่นย่อมไปในที่อื่นในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่แม้ในกาลก่อนสิริที่พวกคนมีบุญน้อย ทำให้เกิดขึ้นแล้วก็ไปแทบเสาของเหล่าชนผู้มีบุญเท่านั้นอาเศรษฐีนั้นทูลอ้อนวอนแล้วทรงนำอดีตนิทานมา เรื่องบุรุษหาฟืนในอดีตกาลได้มีบุรุษหาฟืนคนหนึ่งได้โกพาราณสีวานเดินเขาขนฟืนมาจากป่าไม่อาจจะไปให้ ทันประตูเมืองในเวลาได้ ไปไม่ทันเวลาปิดประตูเมืองจึงนอนที่ศาลเทพารักษ์แห่งหนึ่งในเวลาเย็น ฝูงไก่เป็นอันมากแม้ที่ถูกปล่อยไว้ที่ใกล้ศาลเทพารักษ์ นอนอยู่บนต้นไม้ต้นเดิมไม่ไกลศาลเทพารักษ์นั้น บรรดาไก่เหล่านั้นไก่ตัวที่นอนอยู่ข้างบนตัวเดิมเวลาใกล้ลูกถ่ายอุจจาระลดลงบนตัวของไก่ตัวที่นอนอยู่ข้างใต้ เมื่อไก่ตัวใต้กล่าวว่าใครถ่ายอุจจาระลดลงบนตัวเรากล่าวว่าเราไม่ทันพิจารณาถ่ายลงไป ดังนี้แล้วกลับถ่ายซ้ำลงไปอีกทีนั้นไก่ทั้งสองตัวนั้นได้ทำการทะเลาะกันและกันว่า อะไรเป็นกำลังของเจ้าอะไรเป็นกำลังของเจ้าที่รักไก่ตัวใต้พูดอวดว่าใครฆ่าเราแล้วปิ้งที่ถ่านไฟเจียเนื้อที่สุกแล้วจะได้ทรัพย์พันกหาปณะแต่เช้าตรู่ส่วนไก่ตัวบนก็พูดอวดบ้างว่าพ่อคุณเจ้าคุยโวด้วยกำลังมีประมาณเท่านี้ ใครกินเนื้อล่ำของเรานั้นก็จะเป็นพระราชาคนกินเนื้อข้างนอกถ้าเป็นบุรุษ ก็จะได้ตำแหน่งเสนาบดีถ้าเป็นสตรีก็จะได้ตำแหน่งอัครมเหสี ส่วนคนกินเนื้อเป็นกระดูกถ้าเป็นกระราชจะได้ตำแหน่งขุนคลังถ้าเป็นบรรพชิตจะได้เป็นราชากุลุปกะ ผู้เข้าถึงราชสกุล บุรุษหาเพื่อได้เยคำของไก่ทั้งสองตัวนั้นแล้วค่อยยอมขึ้นไป จับเอาไก่ตัวบนฆ่าเสียหมายใจว่าจะเป็นพระราชาจึงไปเรือได้ให้แก่ภรรยาด้วยสั่งว่า เธอจงปรุงเนื้อไก่ตัวนี้ให้ดีดังตามคำสั่งนั้นแล้ว กล่าวว่าได้เชิญบริโภคเถิดดังนี้แล้วน้อมเข้าไปเขากล่าวว่า ดาวผู้เจริญเนื้อนี้มีอานุภาพบ้างฉันจะกินมันแล้วจะได้เป็นพระราชาเธอก็จะได้เป็นอัครมเหสี เธอจงถือเอาข้าวและเนื้อมาเราจะอาบน้ำในแม่น้ำคงคาแล้วจึงบริโภคด้วยกัน ภรรยาและสามีทั้งสองนั้นพากันไปแล้ววางภาชนะใส่ข้าวไว้ใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคาลงไปยังท่าน้ำเพื่ออาบน้ำ ขณะน้ำถูกลมให้ปั่นป่วนได้พัดเอาภาชนะใส่ข้าวไปแล้ว เทนั้นมหาอมาตย์ควานช้างผู้หนึ่งให้ช้างอาบน้ำอยู่ในแม่น้ำด้านใต้เห็นภาชนะใส่ข้าวน้ำถูกกระแสน้ำพัดมา จึงให้คนยกขึ้นเพื่อเห็นอาหารนั้นทั้งหมดสั่งให้ปิดภาชนะใส่ข้าวนั้นแล้วส่งไปแก่ภรรยา ฝ่ายบุรุษหาฟืนนั่นแลมีท้องอืดขึ้นเพราะน้ำบนทรายไหลเข้าไปในป่าหนีไปแล้ว เทนะดาบทผู้ได้ทิพจักษุผู้เข้าถึงกุรุปการของมหาอมาตย์ควานช้างรูปเดิม พักอยู่ในพระราชอุทยานพิจารณาด้วยทิพจักษุว่า อุปถาของเราไม่สละตำแหน่งควานช้างเมื่อไรหนอจึงจากถือของบาทเพราะ ถ้าเบียดนั้นแล้วจึงไปได้อยู่บนเรือของควานช้างก่อน แม้ควานช้างก็มาได้แล้วสั่งให้ควานนำภาชนะใส่ข้าวนั้นมาได้ถวายแก่ดาบส ดาบสให้แบ่งเนื้อเหล้าเป็นต้นออกเป็นส่วนๆให้เนื้อเหล้าแก่ควานช้างเนื้อข้างนอกแก่ภรรยาของเขาตนเองก็ฉันเนื้อติดกระดูกแล้วกล่าวว่าในวันที่สามแต่วันนี้ไปท่านจะเป็นพระราชา จงเป็นผู้ไม่ประมาทดังนี้แล้วหลีกไป ก็ในวันที่สามพระเจ้าสามบนองค์หนึ่งเสด็จมาล้อมกรุงพาราณสีที่นั้นพระราชาให้มหาอมาตย์ควานช้าง ถือเพศเป็นพระราชาแล้วตรัสสั่งว่าท่านจงขึ้นฉารบพระองค์ทรงปลอมเพศเสด็จตรวจ กองทัพถูกลูกศรอันรวดเร็วลูกหนึ่งแทงสวรรคตในที่นั้นนั่นเองควานช้าง ทราบความที่พระราชานั้นสวรรคตแล้วจึงให้นำกหาปณะเป็นอันมากออกให้คนตีกองเที่ยวเป่าประกาศว่าชนทั้งหลายผู้ต้องการทรัพย์จงรบปฏิกายช่วยการทำพระราชาข้าศึกให้ถึงชีวิตตักอาศัยหลงครู่เดียวเท่านั้นพวกอามาตย์ทำการถวายพระเพลิงพระศพพระราชาของตนแล้วปรึกษากันว่า พระราชาเมื่อยังทรงพระชนอยู่ได้พระราชทานเพศของพระองค์แก่ควานช้างนี้ควานช้างนี้แท้ๆทำการรบกู้ราชสมบัติไว้ได้พวกเราจะให้ราชสมบัติแก่ควานช้างนี่แหละ ดังนี้แล้วจึงอภิเษกควานช้างไว้ในราชสมบัติและได้แต่งตั้งภรรยาของเขาให้เป็นอัครมเหสี ฝ่ายพระดาบสก็ได้เป็นราชกุรุปกาเรื่องบุรุษหาเพื่อชอบ ข้อที่98พระศาสดาขทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้วเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่อนาถบิณฑิกาเศรษฐีนั้น ได้ตรัสคาถาเหล่านี้ในสิริจรราชาโดติกานิบาตว่า คนไม่มีบุญมีศิลปะก็ตามไม่มีศิลปะก็ตามมีความขวนขวายรวบรวมทรัพย์ได้หวาเป็นจำนวนมาก คนมีบุญเท่านั้นย่อมบริโภคทรัพย์เหล่านั้นโภคะเป็นอันมากล่วงสัตว์เหล่าอื่นเสีย เกิดขึ้นแก่คนผู้ทำบุญไว้ในที่ทุกสถานทีเดียวอาเดโภคะเป็นอันมากย่อมเกิดขึ้นในที่แม้ไม่ใช่บ่อเกิดทั้งหลาย บรรดาบรดาบทว่ายาแปลว่าทรัพย์ใดปาถาว่าเยก็มีความ